อ่าโอเคครับยาเอะพลังตีสองพันสวยครับอ่าอัตราคีแรงคีสวยครับฟื้นฟูต่ำฮะแต่ว่าถ้าเกิดก็ต้องถามคุณอีกว่าคุณเล่น combo อะไรถ้าเกิดยาเอะคุณเล่น combo เป็น ulti บ่อยๆคุณใส่ฟื้นฟูเยอะๆครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ายาเอะคุณเอามาเล่นกับเทพพืชเล่นกับตัวละครธาตุพืชใส่ชำนาญธาตุเยอะๆครับสไตล์การเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะบางคนนี่เอามาจูกงจูกง ulti บึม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 บางคนเอามาจูกงจูกงตีปกติปึ๊บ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  ก็ดันของเหมือนกันแต่หลักๆที่เหมือนกันเลยก็คือโจมตีอัตราคีแรงคีดูแล้วว่าโจมตีอัตราคีแรงคีสวยครับที่เหลือก็เลือกเอาว่าจะไปทางฟื้นฟูหรือชำนาญธาตุถ้าเกิดคุณเก่งจริงคุณแม่งดันสองสายเลยคือฟื้นฟูประมาณสักร้อยแปดสิบ ชำนาญธาตุสองร้อยก็แล้วแต่เลยว่าคุณจะเลือกสายไหน ตามนั้นฮะอาวุธใส่เป็นคังงูระแดนนะฮะ ใส่ artifact เป็นสองพันสองกานี่ถือว่าเป็น balance สุดละ artifact อัตราคีแรงคีฟื้นฟูผ่านครับขนนกอัตราคีแรงคีฟื้นฟูผ่านครับ อ่าโจมตีอัตราคีแรงคีอันนี้ก็ผ่านครับสวยฮะถ้วยบนไฟฟ้าความแรงคีป้องกันเลือดป้องกันอันนี้ไม่ผ่านฮะถ้วยไม่ผ่านนะ หัวอัตราคีแรงคีป้องกันฟื้นฟูโจมตีอันนี้กระจายมากเลยแต่ก็ให้ผ่านฮะสรุปเปลี่ยนถ้วยอย่างเดียวครับ